สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยผลผลิตอยู่ไฮ่นะครับ กำลังออกหมากแบบหลายเครือเลยนะครับ ตอนนี้ เต็มที่เลยนะครับ บ่แม่นกล้วยด่างนะครับ พี่น้อง คันมีกล้วยด่างนี่ก็สิดีไปอีกแบบอีกขายเป็นราคาอยู่ครับขายหน่อ นี่นะครับ พี่น้อง อยู่กอเดียวก็มีอยู่หลายต้น สี่เครือนะครับอยู่กอเดียวนะครับ นี่อีก ต้นหนึ่งนะครับ ออกไปทางถนนนะครับ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง นำกันอีกนะครับ ผลผลิตอยู่ไฮ่นะครับกำลังออกผลผลิตแบบเต็มที่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็อีกเครือหนึ่งแต่เครือก็บ่ใหญ่นะครับ เครือ ละ2-3หวี สิมีหลายมีน้อยกันไปอันนี้ก็5-6หวีนะครับเครือน้อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กำลังสิแก่ นะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นแนว กล้วยกับมะเขียบนะครับปลูกเลาะหนทางนะครับผม เราจะพาไปเบิ่งไอ้หลังไอ้ กระท่อมนะครับที่มีอีก นะครับ หมากละมุดก็กำลังเป็นหมากครับ เป็นต้นตอน เดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยต่อครับ อันนี้ก็ เป็น10หวีได้เยอะครับอยู่สูงๆเหมือนครับพี่น้อง งามแห้งครับอยู่ป่านี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปเบิ่งฝั่งนี้อีก นี่ครับ นี่เครือผมใหญ่เลย ได้10หวีแล้วครับ ฝนก็กำลังสิตกครับ นี่ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว กล้วย งามหลาย โอ้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คุณครับอีกเครือหนึ่ง ผลผลิต นี่ครับอีกเครือหนึ่ง อันนี้ปลูกอยู่ พื้นที่หน่อยๆนึงนะครับ อยู่ไอ้ข้างหลังกระท่อมเนี่ยอยู่ข้างถนนเนี่ยนะครับ บ่ได้ปลูกเป็นแบบเป็นไร่เป็นงานนะครับนี่ครับอีกเครือหนึ่งครับ นู่นครับอยู่ในอีกเครือหนึ่ง นี่ก็ ผลผลิตอยู่ ไฮ่ครับผม สำหรับกล้วย เห็นงามๆก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ซื่อๆดอกครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ